สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊แดงสวัสดีครับผมนะ
สวัสดีครับ อ่า
มาตามความฝัน เจ๊แดงคนฝันแม่น มักจะตอนพระขี่รถมาบอกนี่แล้วนะอันสี่หานี่เนาะ
ฮะ
ฮะ
เนาะเจ๊แดง
คือมืดมืดเนาะนี่เนาะมุมนี่
หกศูนย์ก็เข้าเดะล่ะงวดเก้าห้าก็เข้าอยู่
อืม เออสี่หากับเขาหกศูนย์กับเขา
ก็เลยมาเว้นงวดนี้เดะ
ศูนย์ห้าศูนย์สองมาเป็นงวดล่าสุด
คือตัวเดียวอะครับเจ๊แดง
อืม
กดติพันมา
ให้เจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์นี่
ครับ
มุมบ่ได้มืด
เจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์
จ้ะ
หวดพระอันอิหยังของพระพระขี่รถบ่ตอนนั้น
เออ ผู้นั่ง ไอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่รถมาบอก คักนางวนน่ะเนาะโอ้
เออ ค่ะ
เอาเต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ยตรงๆเลยไหม แม่นเจ๊แดงแล้วก็ฝันแม่นอยู่ได้พี่น้อง
เนี่ย
แม่นบ่บ่าวอีสานทิดแก่น
แม่นครับ
เจ้าเดินทางมาแต่ไสเกาะ
เอามาตามต่อ
มาแต่พุทไธสง
ผู้ใต้สูง
อืมบุรีรัมย์พุ่นแหล้ว
จักกิโลฮะพี่น้อง
หมื่นไมล์แค่ใจเอื้อม
เหมือนไม้แค่ใจเอื้อม
ไม่ใช่
เอฟ ซี บอกว่าจังไดเกาะ
อ่า
ให้มาตามเพิ่นอีกบ่
แมน
แม่น
อืม
มาตามเจ๊แดงให้หน่อยครับ
ก็ต้องได้มาแล้วบัดนี้
บ่าวอีสานทิดแก่นและแอร์ของทองนะคะ มาติดตามแนวทางของเจ๊แดง
มาถึงจนได้
อืม
ค่ะ
อ่ะมางวดนี้เจ๊แดงมีความฝัน
ฝันเมื่อคืนอยู่ ฝันว่าวัด
เล่าให้พี่ให้น้องฟังหน่อยครับ
วัดคนหลาย
อืม
อืม
มักหกสามสามหก
อืม
ฝันมาคนมาวัด
เนี่ยประตูวัดนี่หกสามสามหก
อ้าวประตูวัดบ้านเลขที่วัดบ่
บ้านเลขที่วัดเนี่ยมันไอ้หนึ่งสองสาม
หึ
หนึ่งสองสาม
บ้านเลขที่วัดหนึ่งสองสาม
บ้านเลขที่วัดหนึ่งสองสาม
แต่อันประตูโค้งนี่มันสามหก มันมักออกนะสามหก
อืมหนึ่งสองสามมันเคยออกด้วยเจ๊
เพิ่นมีหมายเลขนำบ่ค่ะ
มี มีไว้ดิ
ประตูโค้งมีหมายเลขนำบ่ค่ะ
หนึ่งสองสามมันเคยออกนะ
นะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเคยออก
ฝันเกี่ยวกับวัดจะไม่โชคกว่าเจ๊แดง
คนหลายแหม ก็จะไปทำบุญอยู่วัด
ครับ
อืม
อยากมีโชคได้เจ๊แดงเราฝันเห็นวัดยามใดนะคะ
ฮะ
คนหลายๆนะ
อืม
ประตูโค้งสามหกหรือหกสามก็จ้ะ
ไปสามหก
สามหก
กับไอ้ ไอ้บ้านเลขที่วัดกันหนึ่งสองสาม เอาเอาสาม
อืม
อ๋อเอาบ้านเลขที่วัดทอง
ตัวนำ
แม่น
เอาบ้านเลขที่วัดนำ
อืม มา
หนึ่ง
เราฝันเห็น
ตัวอยู่
สองสาม
วัดเด้
ครับ
แล้วก็สามหกหกสามไปกลับ
ครับ
อืมหนึ่งสองสาม
สามตัวถ้าจะตัดเล่นก็
ฝันสั้นๆเท่านั้นบ่ครับเจ๊แดง
สั้นๆซ้ำนี่
ฝันว่าเห็นคนในวัดบอกอย่างหลายคนอยู่หลาย
ย่างหลาย
อืมเพิ่นสิมาซื้อเลขไปฉลองอยู่นั่นบ่
หนึ่งสองสาม สามหกหกสาม
จ้า สามหกหกสาม
ไปกลับพร้อมนะครับน้องกันไว้นะครับ
ไปกลับนำ
การเสียเที่ยวด้วยครับด้วยเจ๊แดงบอกว่า มันจะเสียเที่ยวให้ไปกลับพร้อมสำหรับแนวทางสองโตนะครับ สามหกหกสาม ฝันหน่อยๆสั้นๆบอกครับ
ว่าฝันน้อยๆสั้นๆ
แต่ว่าฝันใหม่ๆสด
เอ่อ ไปคนแปลกหน้าหลายอยู่วัดนี่นะ มาทำบุญนั่นล่ะคล้ายๆมาทำบุญ
หกเป็นเก้าเลย เจ๊แดง เจ๊แดงหกเป็นเก้าเลยบ่ของเจ๊แดงนี่
นะ
หกอวยหัวขึ้นได้บ่
ของเจ๊แดงหัวจะเป็นเก้าได้บ่เคยเปลี่ยนบ่
เป็นเก้าบ่เอาอยู่บ่มันสิบ่หลาย
กันไว้บ่เก้าสาม
อืม
เก้าสามสามเก้า
กันไว้โลด
ฮะ
แล้ว
กันไว้ร้อยเก้าสามขีดเส้นใต้เอาไว้
ขีดเส้นใต้เอาไว้
นี่บอกไว้ละเก้าสามยืมคำบอกไอ้ทำบ่อยแล้วบัดทีนี้
อืม อย่างเงี้ยปัญหากัน
ครับเจ๊แดงมันกับฟันหน่อยๆเราให้ฟังแบบแคนๆ
ฝันน้อยๆไปวัดแล้วก็
ฝันเกี่ยวกับวัด
จ้ะ
ครับ
ก่อนเห็นประตูโค้งวัดแล้วยังมาเบิ่งตัวเลขเห็นตัวเลขได้บ่ครับ
มีตัวเลขอยู่หั่นติดอยู่หั่นตัวเลข
อืม
มันเคยออกอยู่นะคันฝันเกี่ยวกับวัดออกประตูโขง
เลขที่มันก็งามงามเนาะหนึ่งสองสาม
อืมเด็กสวยเลย
หนึ่งสองสาม
อืม
เจ๊แดงร้องไห้นะคะพี่น้อง
ซ้ำนี่ เดี๋ยวเราก็บ่หลายตัว
สามหกหกสามสามหกหกสาม
หน่อยๆแคนๆนะเจเนาะ
จ้ะ
เขาไม่ได้ฝันหลายนะครับครับเจแดงเจแดงนะครับมันก็เราก็ฝันเนี่ยฟังฝันใหม่ๆสดๆนะครับฝันเมื่อคืนนี่บอกครับเนี่ย
ถ้าฝันเมื่อคืนนี้
แต่จำได้แน่นอนแม่บอกครับบ้านเลขที่
จำได้จำได้
บ้านเลขที่วัด
เออเพราะว่า
พอได้ก็ครับ
เพราะว่าตอนพ่อเป็นพระอยู่แล้วไปขอได้บ้านเลขที่หนึ่งสองสามพ่อก็เป็นพระอยู่นี่เด้
ครับ หนึ่งสองสาม อืมแต่ก่อนมันบอกครับ
แล้วมรณภาพบวชสิบสองเดือนโอ้สิบสองปี
ครับ อืม ครับ
สิบสองพรรษา
ตายอยู่วัดจำพรรษา
อยู่วัด ก็เลยจำได้แม่นเลย
เออเพราะว่าเราสิบอกว่าหนึ่งสองสาม
เด็กเด็กที่วัดนี่จำได้แม่นนี่
เออเพิ่นเป็นผู้ไปขอเองแต่กี้มันบ่ได้เป็นวัดเนี่ยนะมันเป็นอันนี้ซื่อๆ
ครับอืม
สำนักสงฆ์
ครับก็เลยจำได้แม่นเลยหนึ่งสองสามเลย
อ่าจำได้แม่นพ่อพ่อเว้าให้ฟัง
ครับ พอเจแดงไปขอบ้านเลขที่
อ่า
อืมครับถึงว่าจำได้แม่น
บ้านเลขที่ อ่าจะได้ได้มาเป็นวัดนี่
เนาะ ครับ
เพิ่นไป
อืม
เดินเรื่องขอ
ชัดบ่
เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของเจ๊แดงนะครับสรุปง่ายๆนะครับเจ๊แดงบริตีจากความฝันนะครับเพียงแต่ฝันเกี่ยวกับวัดนะครับเพิ่นเอาบ้านเด็กที่ไปเป็นแนวทางสามโตหนึ่งสองสามนะครับ
จ้ะ จ้ะ
สามหกประตูโค้งใช่ไหมเจ๊แดง
จ้ะสามหกประตูใหญ่
อืมเป็น
ไปก็ทีเดียวเห็นอยู่ดอก
ครับ
เอออยู่หั่นเห็นเขียนอยู่
มันจะเขียนไว้เลยนะครับ
จ้ะ
สามหกนี่แหละครับ
สามหก
อืมเจ๊แดงเพิ่นบอกว่า
สามหกกันเป็นสามเก้า
ครับ
หนึ่ง
ถ้าฝันเกี่ยวกับวัดจะมีโชคมีลาภนะครับกับพิจารณาด้วยครับเดิมเป็นเลขความฝันนะครับสรุปแล้วนะครับหนึ่งสองสามสำหรับแนวทางสามตัวสองตัวสามหกหกสามกันไว้สามเก้าเก้าสาม
หนึ่ง
โชคโชคมันมาเด้อครับ
กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเด้อครับเด้อสุกๆมันๆเด้อครับเด้อ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น